สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ที่ดินโคราชนะครับ วันนี้แมนมาขายที่ดินติดถนนสี่เลนเส้นหลัก หมายเลข สองศูนย์หนึ่ง สีคิ้วชัยภูมิครับสำหรับที่ดินแปลงนี้จะอยู่ช่วงยูเทิร์นกิโลเมตรที่ สิบ นะครับผม ที่ดินแปลงนี้เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงครับ เนื้อที่ สาม ไร่ สองร้อยหกสิบ ตารางวาครับ ที่ดินจะเป็นรูปร่างลักษณะนี้เลยนะครับ เจ้าของที่ได้ร้องขายในราคา หนึ่งล้านสามแสน บาทต่อไร่ครับผม และตรงบริเวณนี้จะเป็นถนนสี่เลนช่วงหน้าที่ดินแปลงนี้นะครับ ถนนกำลังมีการพัฒนานะครับ ปรับปรุงแก้ไขให้ดีครับผมสำหรับที่ดินแปลงนี้ครับ จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าแนวยาวลึกลงไปนะครับผมหน้ากว้างประมาณ สามสิบเก้า เมตรนะครับ ติดถนนเส้นหลักครับ ที่ดินแปลงนี้จะเป็นที่ไร่ครับผมระดับดินเขาจะต่ำกว่าถนนประมาณ หนึ่ง เมตรนะครับผมสามารถมาถมดินนะครับ เหมาะที่สำหรับเปิดธุรกิจหรือว่ากิจการต่างๆครับ ใกล้เคียงที่ดินแปลงนี้ก็จะมีร้านชาไข่มุกหรือว่าร้านอาหารอยู่นะครับ ถ้าท่านใดครับที่สนใจที่ดินติดถนนสี่เลนนะครับ อยากจะมาเปิดธุรกิจทำกิจการต่างๆนะครับ อยากย้ายถิ่นฐานมาเริ่มต้นเปิดธุรกิจที่จังหวัดนครราชสีมานะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามแมนมาได้โดยตรงเลยครับ ทางเบอร์โทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ เก้า แปด เก้า ห้า หนึ่ง แปด สาม ห้า สอง ครับ เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์ของแมนด้วยนะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้ก็จะอยู่ใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกมากมายนะครับ อาทิเช่นแหล่งชุมชนหมู่บ้านสองหมู่บ้านเลยนะครับ แล้วก็จะใกล้โรงเรียน บ้านห้วยลึกผดุงวิทยาครับผมใกล้วัดใหม่สามัคคี ร้านค้าร้านอุปกรณ์ก่อสร้างต่างๆนะครับผมหรือว่าจะเป็นโรงงานนะครับ หรือว่าจะเป็นโรงรับซื้อพืชผลต่างๆ รีสอร์ทต่างๆนะครับ ก็จะอยู่ใกล้แค่นิดเดียวเองครับและที่ดินแปลงนี้นะครับ ก็จะอยู่ฝั่งเดียวกับปั๊มน้ำมันปตทนะครับ ใกล้เพียงแค่ หนึ่ง กิโลเมตรเท่านั้นครับ ถ้ามาจากกรุงเทพนะครับ จะถึงปั๊มน้ำมันปตทก่อนครับ จากปั๊มน้ำมัน หนึ่ง กิโลก็จะถึงที่ดินแปลงนี้ครับผม และที่ดินแปลงนี้นะครับ ก็จะอยู่ห่างจากมอเตอร์เวย์สาย เอ็ม หก โคราชบางปะอินครับ เพียงแค่ เจ็ด กิโลเมตรครับห่างจากถนนมิตรภาพสาย สอง สิบห้า กิโลเมตร ตัวอำเภอเมืองโคราช หกสิบ กิโลเมตร แล้วก็จะห่างจากกรุงเทพมหานคร สองร้อยหกสิบ กิโลเมตรครับผม การเดินทางมาจากกรุงเทพสามารถขึ้นมอเตอร์เวย์สาย เอ็ม หก โคราชบางปะอินได้เลยนะครับ จุดขาขึ้นขาลงนะครับ หรือว่าด่านเก็บเงินสีคิ้วก็จะลงบนถนนเส้นนี้แหละครับผม การเดินทางง่ายสะดวกสบายมากมายเลยครับ และที่ดินแปลงนี้นะครับก็จะหันหน้าไปทางทิศตะวันออกครับ ทิศเหนือกว้าง หนึ่งร้อยหกสิบหก เมตร ทิศใต้กว้าง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เมตร ทิศตะวันออกกว้าง สามสิบเก้า เมตร ติดถนนสี่เลนครับ ส่วนทางทิศตะวันตกกว้าง สามสิบห้า เมตรครับ ระดับความสูงจากน้ำทะเลอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบห้า เมตรครับผม สำหรับสถานที่ตั้งของที่ดินแปลงนี้นะครับ ก็จะตั้งอยู่ที่บ้านดอนนกเขา ตำบลกุดน้อย อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมาครับผม สำหรับท่านใดที่อยากมาชมที่ดินแปลงนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามนัดวันเวลาแมนได้นะครับ แมนจะพามาชมที่ดินแปลงนี้ครับผม และสำหรับวันนี้นะครับ แมนก็คงขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังที่ดินโคราชสวยๆของแมนครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ